iPhone ตกน้ำไม่ต้องตกใจ เราไปดูวิธีง่ายๆ ดี ฟรี ในการไล่น้ำออกจากลำโพงของ iPhone กันครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ หนึ่งในปัญหาสุดช็อกของผู้ใช้ iPhone นั่นคือทำ iPhone ตกน้ำครับ ทำเครื่องตกน้ำ แม้ว่าเครื่องรุ่นใหม่ๆในปัจจุบันจะกันน้ำได้ในระดับหนึ่ง แต่ตอนตกน้ำยังไงก็มีตกใจกันบ้างครับ เมื่อเก็บเครื่องขึ้นจากน้ำแล้ว สิ่งแรกที่ควรทำเลยก็คือ เช็ดน้ำออกจากรอบๆตัวเครื่องให้แห้งก่อนครับ แต่ปัญหาก็คือช่องต่างๆบนตัวเครื่องนั้น น้ำอาจจะไหลเข้าไปได้ครับ โดยเฉพาะช่องลำโพงด้านล่างตัวเครื่องครับ บน Apple Watch Series สอง ขึ้นไปนั้น Apple ได้เตรียมคุณสมบัติในการดันน้ำออกจากลำโพงไว้ให้ใช้ครับ เพื่อให้เราสามารถใส่ไปว่ายน้ำได้ แต่บน iPhone ไม่ได้ออกแบบคุณสมบัตินี้เอาไว้ แต่มีข่าวดีครับ ล่าสุดมีการแนะนำ shortcut ที่ออกแบบมาเพื่อเล่นเสียงด้วยความถี่เดียวกับที่ Apple ใช้ใน Apple Watch ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ เพื่อให้เราสามารถใช้ในการไล่น้ำออกจากลำโพงของ iPhone ได้ด้วยครับ shortcut นี้ใช้งานง่าย ดี ฟรี เราไปดูวิธีดาวน์โหลดและใช้งานกันครับ ขั้นตอนแรกเราจะไปติดตั้งแอป Shortcuts กันก่อนครับ ก่อนอื่นให้เปิดแอป App Store แล้วติดตั้งแอปชื่อ Shortcuts แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี และรองรับบน iOS สิบสอง ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เมื่อติดตั้งแอปแล้ว ขั้นตอนที่สอง เราไปเพิ่ม shortcut กันครับ ให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ในการดาวน์โหลด shortcut ชื่อ ไล่น้ำจากลำโพง iPhone ลิงก์จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และในคอมเมนต์แรกนะครับ จากนั้นเปิดแอป Safari ขึ้นมา แล้ววางลิงก์เข้าไป แล้วเปิดลิงก์ครับ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด ในข้อความถามยืนยัน แตะเปิดแอป shortcut ที่เราติดตั้งไปก่อนหน้านี้จะเปิดขึ้นมาครับ ในหน้าจอแสดงข้อมูลของ shortcut ให้แตะรับคำสั่งลัด จากนั้นแตะเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้เราก็จะได้ shortcut ไล่น้ำจากลำโพง iPhone มาใช้งานแล้วครับ สองขั้นตอนแรกนี้จะทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ จากนี้ไปไม่ต้องทำอีกครับ สามารถใช้งานได้ทันที ยกเว้นว่าถ้าเราลบรายการ shortcut หรือลบแอป shortcut ออกไปก็ต้องดาวน์โหลดใหม่ครับ ขั้นตอนที่สาม เราจะไปดูวิธีการใช้งานกันครับ วิธีใช้งานก็ง่ายมากๆครับ เพียงเปิดแอป Shortcuts หรือคำสั่งลัดขึ้นมา แล้วแตะบน shortcut ไล่น้ำจากลำโพง iPhone shortcut จะปรับระดับความดังของเสียงของเครื่องให้อยู่ในระดับสูงสุดครับ แล้วเริ่มเล่นเสียงเพื่อไล่น้ำโดยอัตโนมัติ เมื่อเล่นเสร็จก็จะปรับระดับความดังของเสียงกลับไปที่ระดับเดิมให้กับเราโดยอัตโนมัติเช่นกันครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จะเล่นซ้ำอีกทีก็ได้ครับ ผู้ที่แนะนำการพัฒนา shortcut นี้ บอกว่าได้ออกแบบมาให้ตรงกับที่ Apple ใช้บน Apple Watch ครับ และไล่น้ำได้จริง แต่ถ้าให้ดี ผมว่าอย่าให้เครื่องตกน้ำโดยไม่จำเป็นจะดีที่สุดครับ แต่กันไว้ก่อนก็ดีครับ ดาวน์โหลด shortcut นี้ไปติดตั้งและเก็บไว้ในเครื่องเผื่อจำเป็นได้ใช้ขึ้นมา ก็พร้อมให้ใช้ครับ เพื่อนๆอยากได้ shortcut แนวปรับแต่งการทำงานของ iPhone หรือใช้งานด้านอื่นๆ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าเขียนได้หรือไปหาเจอที่ไหน จะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ